เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ในวันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานในเรื่องกระถางต้นไม้อัจฉริยะ โดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นายเกษตรสวนบุญ เลขที่ 5 ชั้นม.4/1 2. นายธนพิสิทธิ์มุขัน เลขที่ 6 ชั้นม.4/1 3. นายนนทวัฒน์มากดี เลขที่ 7 ชั้นม.4/1 โดยจุดประสงค์ของโครงงานนี้นะครับ 1. เพื่อประดิษฐ์กระถางต้นไม้อัจฉริยะ 2. เพื่อทำให้การปลูกต้นไม้เป็นเรื่องง่าย 3. เพื่อนำอุปกรณ์เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ 1. กระถางต้นไม้ 2. เครื่องปั๊มน้ำขนาดเล็ก 3. Raspberry Pi 4 โมเดล B ขนาด 8 GB 4. ภาชนะบรรจุน้ำ 5. โปรแกรมแก้ไขไฟล์ประเภทตัวอักษร เช่น atom.io 6. โปรแกรม Version Control Repository เช่น GitHub วิธีดำเนินงานนะครับ 1. คิดหัวข้อโครงงานเพื่อนำเสนอครูที่ปรึกษาโครงงาน 2. ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่สนใจ ได้แก่ การเดินวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย วิธีควบคุมการจ่ายไฟด้วย Raspberry Pi ปริมาณแสงที่เพียงพอต่อการเจริญเติบโตของพืช โดยข้อมูลที่ได้ทั้งหมดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ 3. ทำการประดิษฐ์ 4. รายงานความคืบหน้าแก่ครูที่ปรึกษาโครงงานเป็นระยะระยะ เพื่อให้ครูที่ปรึกษาให้คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะ และเมื่อได้รับคำแนะนำก็จะมาปรับปรุงแก้ไขให้เป็นที่น่าสนใจยิ่งขึ้น 5. จัดทำเอกสารรายงานด้วยโปรแกรม Microsoft Word กับสมาชิกในกลุ่ม
ผลการทดลอง จากผลการทดลองพบว่าอุปกรณ์สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้
เราตั้งเวลาการทำงานของเครื่องไว้ที่ 1 ทุ่ม 35 นะครับ และตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 34 โอเคนะครับ ตอนนี้ปั๊มน้ำทำงานแล้ว เติมน้ำได้ปกติดีนะครับ และตรงนี้ส่งข้อมูลมาว่า ปั๊มน้ำลดเสร็จแล้วนะครับ แล้วพอลดเสร็จมันก็จะหยุดแค่นี้เลย นี่นะครับน้ำ
สรุปผลการทดลอง กระถางต้นไม้อัจฉริยะ เป็นอุปกรณ์ที่คณะผู้จัดทำทำเพื่ออำนวยความสะดวกในการรดน้ำต้นไม้ โดยทางคณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างและกระบวนการทำจากการผลิตกระถางต้นไม้อัจฉริยะ เป็นการนำความรู้ด้านคอมพิวเตอร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ทั้งยังก่อให้เกิดประโยชน์ในการประหยัดเวลาที่ต้องนำมาใช้สำหรับการรดน้ำต้นไม้